ไหนๆก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลทั้งทีนะ แวะผ่านมาไหว้พระที่นี่ ก่อนไปสักทีก็ดีเหมือนกันนะ วันนี้หมีโบ้โม้รีวิว จะขอพาท่านผู้ชมทุกท่านมาไหว้พระที่วัดถ้ำเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นทางผ่านไปยังทะเลชะอำและหัวหิน ซึ่งบริเวณทางเข้าเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละอ้าวนั่นลิงเนี่ย เห็นมันนั่งหันหลังเงี้ย ไม่ใช่อะไรหรอก มันกำลังกินถั่วอยู่ ซึ่งไอ้ถั่วพวกนี้เนี่ย ไม่ได้มาจากไหนหรอก มาจากเรานี่เองแหละ
งำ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 เสร็จโจรยังไม่ระวังดีนักมัวแต่ถ่ายรูปงำงำงำ
ไหนลองชิมดิวะ เออมีแต่เปลือก เราหนีพวกลิงขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า หลังจากที่เราขึ้นบันไดไปประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ขั้นเนี่ย ขาเราก็คงจะหักแหละ แต่มันมีบันไดขั้นเยอะขนาดนั้นนะ ซึ่งหน้าทางเข้าเนี่ยเราก็จะพบกับซุ้มประตูสีทองอร่ามสวยงาม พร้อมด้วยบรรยากาศรอบๆที่ดูร่มรื่นดีมากเลยนะ เหมาะแก่การแวะมาสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลยิ่งนักเลยแหละ เมื่อเราเข้ามาด้านในนะ เราก็จะพบกับพระพุทธไสยาสน์หรือก็คือพระพุทธปางปรินิพพาน ซึ่งเป็นปางที่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่เนี่ย ท่านทรงโปรดปรานมากเลย ซึ่งในอดีตเนี่ย ท่านเคยเสด็จมาประทับนั่งกรรมฐาน อยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ ในตอนที่ท่านยังทรงผนวชอยู่หลายคืน ซึ่งหากเราย้อนกลับไปในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย พระเจ้าอู่ทอง ท่านก็เคยเสด็จมาตั้งทัพอยู่ที่บริเวณถ้ำแห่งนี้เหมือนกันนะ ส่วนนั่นน่ะ ไม่ใช่พระเจ้าอู่ทองนะ เมียเราเอง ซึ่งหากเรามองไปด้านบนเนี่ย ก็จะเห็นหินงอกหินย้อย ซึ่งถูกประดับด้วยแสงสีจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ หรือมันจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ตามผับวะ จะไฟอะไรก็ช่างมันเถอะ แค่เราดูแล้ว รู้สึกมันเพลินตาดี แค่นั้นแหละ ถัดมาที่ด้านหลังของพระพุทธไสยาสน์เนี่ย ก็จะมีองค์พระพุทธรูปปางต่างๆ นั่งอยู่รอบๆโดมโถง พระพุทธบาทจำลองอยู่ ถ้าหากใครอยากเสี่ยงดวงเนี่ย ก็ลองมานับจำนวนองค์พระพุทธรูปดูก็ได้นะ ส่วนเรานับได้ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย องค์ ทำไมนับได้เยอะจังวะ ส่วนตรงนี้เนี่ย คือโดมโถงพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งถ้าหากเรามองดูเนี่ย มันก็สวยดีเหมือนกันนะ ยิ่งมองขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีแสงสีอย่างที่เราเคยบอกไปแล้ว ไม่รู้ว่า แอล อี ดี เขาทำด้วยอะไรนะ สลับสีไปมาได้ด้วย สีแต่ละสีเนี่ยสวยต่างกันเลยนะ ส่วนนี้คือพระพุทธบาทจำลอง ติดด้วยทองคำเปลว แทบจะมองไม่เห็นนิ้วเท้าเลยแหละ ถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นทางขึ้น ใครที่ชอบสำรวจเนี่ยยังไปต่อได้อีกนะ แต่เราเห็นบันไดแล้วท้อ ขอพอแค่นี้แหละ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนด้านนอกถ้ำแหละ ก็จะมีสระน้ำอยู่นะ ใครที่ชอบทำบุญให้อาหารปลาเนี่ย ก็สามารถมาให้อาหารปลาตรงนี้ได้นะ แต่ปลาที่นี่เนี่ยจะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะถ้ามันไม่เคลื่อนที่เนี่ย มันจะกลายเป็นปลาหยุด แต่ถ้าใส่นาฬิกาเนี่ยจะเป็นปลาเลยนะ ส่วนทางเดินข้างๆสระน้ำเนี่ย ก็จะมีพวกลิงอยู่เต็มไปหมดเลยแหละ แต่เหมือนจะมีป้ายห้ามให้อาหารลิงอยู่นะ มันถึงได้ใช้วิธีขโมยคนอื่นเอาไง สุดท้ายเราขอจบคลิปนี้แบบนี้เลยนะ แบบลิงจักๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันบ้างนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับหมีโบ้โม้รีวิว